วัตถุมงคลนะครับ ที่นำมาให้ชมในวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเตารีดนะครับ เหรียญทรงเตารีดนะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ นั่งโต๊ะนะครับ เป็นเหรียญเตารีดนะครับ รุ่นสร้างมณฑปนะครับ ปี สองห้าห้าสี่ นะครับ นะครับ ที่เห็นนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ สร้างทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับ รุ่นสร้างมณฑปนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงสร้าง สี่พันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ด้านหน้าจะตอกโค้ดนะครับ แล้วก็ตอกเลขนะครับ นะครับ ก็เป็นหลวงพ่อเอียดนั่งโต๊ะนะครับ จะเป็นหน้าพิมพ์จะคล้ายๆเหรียญสี่เหลี่ยมเสาเสมาเสาอาเหรียญสี่เหลี่ยมเสาห้าปีห้าสามนะครับ แต่นี้จะเป็นทรงเตารีดนะครับ นี่ก็ให้ชมนะครับ นี่ครับ ผิวเหรียญก็จะเป็นนี่เนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะของผิวเหรียญนะครับ นี่เป็นด้านขอบนะครับ ขอบจะไม่ค่อยหนามากนะครับ นี่ครับ ขอบจะไม่ค่อยหนามาก อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าสร้างมณฑปนะครับ หลวงพ่อเอียดนะครับ วัดไผ่ล้อมบางบานนะครับ นี่นะครับ ก็จะมียันอยู่ด้านบนนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเก็บนะครับ เป็นเหรียญเตารีดนะครับ รุ่นเดียวของหลวงพ่อเอียดนะครับ เป็นเหรียญเตารีดนะครับ เนื้อโลหะรุ่นเดียวของหลวงพ่อเอียดนะครับ นะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ซูม หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองซูมเยอะๆกว่านี้ นี่ครับ ซูม สองเอ็กซ์ ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงสังฆาฏิจะเป็นโค้ดออ่างนะครับ แล้วก็จะตอกเลขนะครับ นะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นผิวแบบนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ นะครับ ก็ นะครับ จะพยายาม นะครับทำคลิปก็ ถ้าอย่างนี้ก็จะซูมได้ก็เดี๋ยวจะต่อไปต่ออ่าในคลิปต่อๆไปนะครับวัตถุมงคลก็จะ อาจจะมีการซูมอย่างนี้นะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ ซูมโดยการใช้ตัวกล้องของมือถือเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่ดูดูรวมๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราซูมออกก่อนนะครับ นี่นะครับ กลับมา หนึ่งเอ็กซ์ เหมือนเดิม ก็เป็นเหรียญนะครับ เตารีดนะครับ รุ่นสร้างมณฑปหลวงพ่อเอียดนะครับ วัดไผ่ล้อม เนื้อทองแดงสร้าง สี่พันหนึ่งร้อย องค์ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ นะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ก็เพื่อนๆที่ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ